ปิดกล้องด้วยฉากสุดหินนี้เลยค่ะ กับละครเพลิงพรายที่ขอโชว์บูเล็กๆ แต่เอฟเฟกต์กระจาย ทั้งขึ้นเครนโหนสลิงในฉากปราบผีของแม่หมอมีพิสมัย เพื่อช่วยหลานชมพู่ งานนี้ตะลุยถ่ายทำกัน 2 วัน 2 คืนเลยนะคะ
ชอบค่ะ สนุกดี เหมือนตัวเองเหาะได้ไม่กลัวค่ะ แต่ว่าเจ็บนิดหน่อยค่ะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ มีกลางคืนด้วย
เหาะจนเบื่อเลยใช่ไหม
น่าจะไม่รู้เหาะจนเบื่อหรือว่าเหาะจนช้ำ
ก็มีทั้งเอฟเฟกต์ไฟ CG สลิง
ครบเลย
ทุกอย่าง ยูมาล่ะคะก็ทำงานเร็วค่ะ แล้วก็คุณภาพก็เป๊ะนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยเลย ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ
ดีครับก็โอเคครับเขาสบายๆอยู่แล้วอะ
ค่ะ
ผมก็
ชิลค่ะ
ชิลครับชิลไปด้วย
คนนี้เขาก็พลิ้วค่ะ
อืม
<laughs>